สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดียามกลางเว็นแดดร้อนๆแดดร้อนๆครับ วันนี้อากาศร้อนครับร้อนจนตับจะแตก ร้อนมากร้อนอีหลี นะครับร้อนแห้งจนว่าเขาโฮมนี่แหละครับ โอ้ยน้ำลายไหล ครับน้ำลายไหลอีหลีก็ดึงก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ เจ้าของ ผู้ที่เพิ่นเอาผลไม้ผลไม้พื้นบ้านผลไม้อีสานผลไม้ ธรรมชาติธรรมชาติจริงๆครับ เออนะครับขอบคุณ ครับ เสีย เสียแหล่ป๋าแหล่เจโน่งบ้าน ถือโพด คนขัวหมู่ที่สองเนาะครับเนาะเสียแหล่หรือว่าป๋าแหล่เจโน่งบ้านถือโพด คนขัวหมู่ที่สองก็ทุ่งศรีเมืองสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดเจ็ดภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็แล้วกันครับ ผมก็จมเนาะว่าโอ้ยอยากกินบักสมเนี่ยเฮ้ยประจันเนาะเสียวกัน นะครับ เพิ่นก็มาให้ นะครับว่าที่เป็นนะครับ ผลไม้อีสานนะครับแต่ว่าดอกลิ้นฟ้าเนี่ยเป็นว่าผลไม้บ่เนาะนะครับ เออนะครับเอาเอฟซีหูจักครับดอกลิ้นฟ้าซุปดอกลิ้นฟ้าก็เป็นผลไม้บ่ เป็นดอกไม้แต่ว่ากินได้เนาะก็กินได้ก็แล้วกันนะครับออกมาให้หลายเทื่อหลายครั้งขอบคุณหลายๆครับ เพราะว่าดอกลิ้นฟ้าซุปใส่กบคนใส่กบโอ้เสียบอีหลีครับ เสียบอีหลีครับ แต่ว่าอยู่ตรงนี้ครับผมน้ำลายไหลครับนี่ มึงละเอียดที่มึงอะไรกันครับหน่วยเงี้ยปะครับ นี่ครับเพื่อนไหนมาหลายไข่มาเต็มซ้ำนะครับแต่ว่าแบ่งพี่แบ่งน้องกินไปน้ำเนาะครับเจ้าของกินน้ำเนี่ยธรรมดาครับของแชบ อีสานกับผลไม้อีสานครับ เขาเรียกว่าครับ หมากแชว นะครับหมากแชวสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะก่อนดิสวัสดีค่ะนี่น้องมะปรางเอานะครับเห็นตาดำๆนี่ครับหมีแพนด้านะครับหมีแพนด้านี่ครับน้องมะปรางครับเป็นคนแต่งหน้าให้เนาะ อยู่กับลูกกับหลานแต่งหน้าให้พ่อเฒ่า ถามว่าจะเอาทรงไหนบ้างนะเอาทรงหมีแพนด้าโอ้แต่งหน้าให้มันเลยครับเอาครับบ่ซีเรียสไม่ว่าคลายเครียดนะครับไม่ซีเรียสกับ การแต่งครับนี่ อืม นี่ครับ เกลือแดงครับเกลือแดง บอกตามซื้อกับผมว่าได้กินบักแชวเนี่ยมาหลายสิบปีเลยนะครับ สมัยก่อนนะครับสมัยก่อนอยู่ในลำน้ำเสียว นะครับน้ำแจงไหลมาโอ้ยครับ เอากับคู่เห็นไหมครับคู่กับแปงครับร้อยเนาะดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งครับ ไปหาเก็บบักแชวอยู่น้ำโน่นนั่นโน่นนี่ครับน้ำเสียวครับสมัยก่อนแขกกับบ่มีครับไม่มีกับว่ายานสมัยก่อนครับ เอฟซีผู้ เคยอยู่ในยุคน้ำเกียงก็สิฮู้จักดีนะครับลอยน้ำไปเก็บบักแซวโอ้ยครับมีความสุขหลายก็แตกบึ้มบึ้มครับ ครับมีปู อืม ครับ หน่วยครับหน่วยใหญ่ครับ หน่วยใหญ่อีหลีครับผมมาได้ซุ่มครับใหญ่อีหลีครับนี่ นี่ครับ สี่ห้าหน่วยนี่ครับกำบ่หวิดครับหน่วยใหญ่อีหลีครับบักแซว บ่มีขมบ่มีฝาดครับ สมพอประมาณนะครับ ออกสมหลายกว่านะครับ เพราะว่ากำลังสิสุก นี่ครับ เนี่ยครับ ผลไม้อีสานนี่เลยครับ เกลือแดงครับหาง่ายครับบ่ต้องซื้อครับ เอาบักพริกป่นนะครับนี่ บักพริกป่นครับใส่ผง นะครับใส่หน่อยเสียบหน่อยใส่หลายเสียบหลาย
ให้ให้ให้ดูหน้าตาของพ่อ
อ่านี่นะทางพ่อเนี่ยครับใส่ผงชูรสจะน้อยครับ คนละคนก็ใส่ข้าวคั่วนะครับมักไผ่มักมันครับ นี่พริกป่นเกลือนะครับ แซ่บครับแซ่บนี่น้องมะปราง นี่นะครับร้านผู้แต่งหน้าให้นี่นะครับผู้อยู่เบื้องหลังในการ ไปถ่ายทำคลิปวิดีโอกับเขานี่แหละแต่งหน้าให้ผมบ่ทำเสือ
แต่
ครับนี่ครับเอานี่ครับเอา อย่าลืมนะครับ นี่ครับหน่วยที่สองครับอุ้ย นี่ครับ ก็ได้จำเกลือนะครับกัดจากน้อยมันจังจับเกลือถือกนะฮะ อืม โอ้ยจะเป็นจากเขียวดีพี่น้องเลย มาเด้อมาเด้อมาเด้อนะครับ แดดร้อนครับ อยากให้เสียเพียงครับ ไปตรงไหนตรงหน้าแดดร้อนกินอยู่โฮมโอ้ยครับ อืม ซืนหมอกกอกครับซืนหมอกกอก อย่างนะครับหมักแซวนี่ครับ เป็นผลไม้นะครับอีสานขนานแท้ตาพอตาแม่ตาปูตาปู นะครับแต่ว่าคูมือนี่เพิ่นก็มีบักแซวมาปลูกสมัยก่อนครับบักแซวนี่ครับ จะอยู่ในลำน้ำกุดน้ำเสียวอยู่ในถ้ำฟังกุดเท่านั้นครับ สมัยคูมือนี่ นะครับ บัวตะบักแซวครับบักกระดันครับลูกมะดัน
เป็นลูกโป่ง
ครับลูกมะดันนี่ครับอยู่บ้านอยู่เฮียนเฮานี่ครับมีมีหลาย มีเกือบทุกบ้านแต่ว่าบ่บ่เกือบทุกหลังคาเรือนครับ มะดันนี่ครับบักกระดันนี่นะครับ ผมว่ามาเอฟซีมึงอะไรครับผมกับดึงครับรถล้อครับท่าคราวเดียว
เจอ แต่มันยังลองตรงมา ลองบัง ตกตกลงไปพูดสวน สวน
ท่าคราวเดียวเนาะ นี่ครับเอา อ่านะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมเว่า ทั่วมัวเนี่ยไปทั่วเนาะครับ กูมือครับบักกระดัน ครับ สมัยก่อนอยู่ในถ้ำเสียวครับอยู่ในถ้ำเสียวอยู่ใน กุดเท่านั้นครับคูมืออยู่ในบ้านเขาก็มีครับบักกระดันครับมัดดันเนี่ยก็เพิ่นปลูกครับมีปลูก สมัยก่อนครับโทษครับผักติ้วอยู่ในป่าอยู่ในดอนโคมือผักติ้วอยู่ข้างเฮือนเฮามีครับนี่ครับ นี่คือนะครับ ลูกมะดันครับมักกะดันครับนี่ครับ อันนี้ผมเก็บมาจากนะครับฟังเสียวจากข้างลำน้ำเสียวโดยตรงนะครับนี่จากลำน้ำเสียวจากข้างเสียวจากถ้ำเสียวโดยตรงครับไม่ได้เก็บมาจากบ้านเพราะว่าอยู่ในบ้านผมไม่ได้ปลูก ครับ นี่ครับมักกะดันครับ เอาไปครับเอามาแช่ไว้ในช่องฟิตนะครับในตู้เย็นนะครับแช่ไว้ในตู้เย็นอยู่ กินได้หมดปีครับ ย่ำอยากให้ต้มปลาบ่ครับจังเอามา ใส่หม้อนะครับใส่ต้มปลาใส่สมาธิใส่ต้มปลานะครับเนาะใส่ต้มปลาใส่แก้วนะครับ ตำหมกพริกดิบอุ่นลวกครับจี้ปากกระดันนะครับจี้ให้มันไม่ไหม้สักหน่อยหนึ่งครับโอ้ยเท่านั้นครับ เพื่อว่าเจ้าบักกระดันครับ จะถูกกันกับบักพริกดิบนะครับโดยประมาณนะครับนี่ครับนี่ครับนี่คือบักกระดันครับอ่า
มีแพนด้าได้นอนด้วย
ครับครับมีแพนด้านี่ครับนี่น้องมะปรางนี่ไง
แพนด้าไม่ได้นอน
มีแพนด้าไปแน่นอนครับนี่คือครับมากระดันเนาะครับเอานี่พอสู้กันฟังครับ นี่ครับคือบักกรอกกับบักกอกกับบักกอกนี่ครับบักกอก บักกอกนะครับสมัยก่อนก็ที่อยู่น้ำหัวไฮ
รีวิวของ
อยู่น้ำหัวสวนนะครับอ่านะครับหัวสวน สมัยก่อนเมื่อบักกอกเกิดหลายครับสมัยก่อนนะครับ จีบยูเอื้อนไปว่าอยู่หัวสวน นะครับสมัยก่อนอยู่น้ำขังเงี้ยนครับบ่ใครมีนะครับมีครับมีอยู่แต่ต้นใหญ่ๆครับอยู่หัวสวน สมัยโคเมื่อพี่น้องครับบักกอกกระปลูกได้เนาะครับ ครับกอกกระปลูกได้ครับผม นี่ครับ
ปิด สายซาดแม่เด็ปิด
ก็เห็น
ครับนี่คือครับนี่คือครับบักกรอกนี่ครับบักกอก ครับนี่ครับ นี่ครับ
พ่อพ่อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพอก่อนพอก่อนเออนี่นี่ครับครับนี่ครับนี่คือบักกอกครับบักกอกเก็บมาจากไหนครับเก็บมาจากต้นที่เพิ่นปลูกนะครับพอทำซื้อครับขอเพิ่นมานะครับนะครับ เอามาหยังก็เอามาหยังครับ เอามาแซ่ใส่ช่องฟิตไปนะครับช่องฟิตตู้เย็นที่ว่าตู้เย็นที่ว่าทับความเย็นได้หมดปีนะครับ สามปีกับว่าเสียครับเพราะว่าตู้เย็นนะครับตู้เย็นที่เอาที่ว่าแช่นะครับ ที่แช่ได้นะครับที่แช่ได้กันละกันนะครับที่แช่ได้โดนๆครับนี่ครับนี่อ่า นี่ครับนี่คือครับนี่ก็นี่คือนะครับ มะกรอกมะกอกครับผม ครับส่วนว่าอันนี้ครับคือมะกรูดครับมะกรูดกับมะโขดนะครับ
โอ้ยดอก
มะกรูดครับกิโลนึงครับหลายบาทย้ำนะครับของที่ผมบอกอยู่นี่ครับกิโลนึงแพงกว่าข้าวเปลือกเปลือกข้าวของมือนี่ครับ แพงกว่าข้าวเปลือกซะอีก นะครับ แพงกว่าข้าวเปลือกข้าวเปลือกกิโลนึงบ่กี่บาทครับสิบกว่าบาทแน่ครับทูเมือนี่มาหูดครับ
พ่ออ้าปากจะมีอะไรกิน
อ๋ออ๋ออืม อื
เป็นอ่ะ
ม ปา
แต่แต่หนูว่าจิ้งแบบพริกมันโขไปอย่างโขปากนะ
ครับเนี่ยครับมะกรูดเนี่ยครับ ล้างถ้วยล้างจานล้างโตครับเอาไว้ในห้องน้ำปาดครับมีดปาดเครื่องจวดครับถูหัวถูโตครับยางเมื่อมือกับบ่เหม็นเจ้าของ กับยางกายคนครับ ยางกายคนไปคนแยกน้ำเชี่ยวๆกับคนว่าหอมบักหูดนะครับ นี่คือเรื่องกินเข้าไปในห้องน้ำล้างมือถูตัว ล้างถ้วยล้างจานล้างซ้ำครับแม่แจ้ ครับ น้ำยาล้างจานที่ นะครับสูตรของมะกรูดก็มีครับนี่ครับ อืม
อื
อ๋อ
ม
จะมาของครับอืม
แซ่บใช่เหรอ พ่อ
ครับ
พ่อไม่พ่อไม่เกลียดตัวเองที่หน้าแบบนี้เหรอ
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเกี่ยวดูไม่เป็นธรรมชาติ
ถ้าพ่อไม่เกลียดพ่อกินบักพริกนี้โดยไม่กินบักกอกให้ดูหน่อย
ว้ายมันก็เผ็ดแต่จีลูกอ่านี่ครับอยู่กับร้านนี่ครับอยู่กับร้านนี่ครับอ้าวนี่ครับเห็นมึงเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับนะ จำนะครับเพราะว่าได้เป็นมะกรูดเป็นยังกระตามยาเนาะนะครับ นะครับให้แช่อยู่ในช่องฟรีซตู้เย็นที่เก็บความเย็นได้เป็นพิเศษนะครับ บางครั้งนะครับตู้เย็นนะครับ ที่เก็บความเย็นไม่ได้โดนนะครับกาทำให้เป็นก้อน เป็นน้ำแข็งเป็นก้อนนะครับแต่ว่าตู้เย็นบางตู้เนาะครับบางตู้เอา ครับ ตู้เย็นบางตู้นะครับสามารถ
นี่คือมะกรูด
อ่า นะครับเก็บความเย็นได้คอรอแคแลน้ำแข็งครับ ผมใจนะครับ
ของใส่ของหวาน
ของ โตชิบ้าและ แอล จี นะครับสองอันนะครับสองอันอันหนึ่ง อันอันหนึ่งคือแซ่นะครับแซ่ความเย็นเนี่ยมันปีมาศาสตร์เอ้าเอฟซีหูดีเนาะครับว่าตั้งบ่อะไร ยายยายห่างกันแล้วกันว่าน้ำลายไหลอีกครับ ดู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 
พ่อเฒ่ามักบักพริกบอก
ครับ อืม
นะพ่อเฒ่าก็กินหลายแต่พ่อเฒ่ามักบักพริกบอก
ดูที่ เออนี่แหละครับอยู่กับหลานนี่แหละครับแต่ละมือเนาะ
ป้าป้าป้าพ่อ
อ่าอืม อ
อื
ื
ม
ม
อร่อย
มาเดี๋ยวขวัญเอ้ยครับว่าจะกินบักแชวมาหลายปีแล้วครับนี่ ครับกัดแล้วนะครับกัดแล้ว หันจีเบิ้งครับจามแจวไหมครับนี่ จำนะครับ
ตาม
พริกป่นครับมี
โจโจโจ
มีเกลือ ชูรสอย่าลืมครับมันจะบ่แซ่บใส่หน่อยแซ่บหลายใส่หลายแซ่บหลายใช่ไหมคะ
เมีย ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอ้าว
อืม พ่อเฒ่ากินคืออีสานผ้าสวมให้เบิ่งแหน่
อืมอืม
อีสานผ้าสวมมันกินจังสีกินข้าวใหญ่ๆจุ่มเป๊ะจุ่มเป๊ะ
อืม อืมอืมอืม อืม
อร่อยเหรอคะ
อืม อืมครับ
เดี๋ยวค่ะต้องต้องขอข้าวได้ไหม
อืมเข้าอย่างนี้อืมมา อืมอืมอืม เอา
ให้หนูป้อนพ่อเดี๋ยวหนูทำอะไรอ่ะ
เออ อ่าอืมอ่ะอยู่อยู่เอา
เดี๋ยวก่อน ฮะ
เราอีกสักหน่วยก็พอเนาะ
โอเค
อ่าอืม นี่ครับ นี่ครับนี่ปอบี้อะไรนี่เมื่อกี้จับ นี่แหละครับอยู่กับหลานนี่แหละครับแต่ละมือนะละกันแต่หนาวแต่มือนี้ครับมีแพนด้าบ่ได้นอนไปนะโอ้ยตายไหม <laughs> เอาครับขอบคุณ เอฟซีคุณหมองคุณบอลกันแล้วกันเนาะครับอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศอยู่ทุกเขตในผืนแผ่นดินแห่งนี้ก็แล้วกันเนาะ
อร่อย มาก ตอนเห็นกับน้ำลายไหลคือกัน
อืม ครับ ผู้ใดบ่อยากผมว่าก็เกินไปดอกครับ
ทุกคนน้ำลายไหลป่ะ
ครับ ถ้าไม่อยากก็เกินไปนะครับเกินไปอีหลี
มันแซ่บเด้อจ้า บ่มีผู้ใดสิสีบ่ยากกว่าใด
อืม
ถ้าบ่ยากเนี่ยอดกินเลยนะ
อืม
พ่ออ่ะพ่อเจ้าพ่อเจ้าอีกลูกนิดเดียวพอเหรอ
พอละ
พอแล้ว
อืม
พ่อจะกินแก้วมังกรไหมเดี๋ยวปาดให้ เห็นไหม
เอาคลิปหน้าเอาปล่อยอยู่แล้ว
ไม่หมายถึงว่าพ่อจะกินแก้วมังกรไหมเดี๋ยวหนูปาดให้
อืมแล้วก็กินแล้วกินเดี๋ยว อ้าว <coughs> นี่ครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนวายเนาะ กินแล้วครับดื่มน้ำตามมากๆไปนะ ขอบคุณพี่น้องคุณหมองคุณบอลขอบคุณเอฟซีทั่วประเทศไทยกันแล้วกันครับผม ขอบคุณ ไปยังทั้ง สี่สิบกว่ากลุ่ม นะครับ
หัวโลนหมีแพนด้าหัวโลน
อ่างาน <laughs> นี่ครับ ดื่มน้ำตามมากๆ เชื่อผมเถอะครับได้ผลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และครับความสุขแบบบ้านๆนะครับ ผลไม้กับเพื่อนบ้านอีสานบ้านเฮา ครับ
มาเช็ดผ้าออกหน่อย
อืม ไม่ได้ไม่ได้เอาเอาเอาพอพอลูกเอา
แล้วก็มันทำออก
เออพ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 ออ๋อ บักกระดันบักแซวเนาะครับเอา ขอพี่ฝากน้องกันแล้วกันเด้อนะครับช่วงนี้เนาะครับว่าประมาทการบ่ตกอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ในประเทศไทยเนาะอยู่ใส่ก็ตามยา นะครับ ถึงว่าเฮาจะไปได้นะครับ ฉีดยาป้องกันโรคโควิดเฮาก็ต้องนะครับปฏิบัติตัวคือเก่านะครับไปไกลไปไกลกับบ่ประมาทการจะตกสวมแมสสวมผ้าปิดจมูก นะครับเจลล้างมือเอาไปนำ
ลืมตาถึงตอน
นะครับอืม บ่จำเป็นกับอย่าไปได้ที่ชุมชนที่แออัดถ้าไปก็รีบไปก็ป้องกันให้ดีที่สุดขอบคุณพี่น้องกูบองกบอนขอบคุณ นะครับว่าจะเป็นทั้งด้านนะครับ ท่านครูสลานะครับ ต่างๆและทีมงานต่างๆและทุกๆคน เอฟ ซี ทุกคน
เรามาล้างหน้าให้พ่อเฒ่า
ครับ นะครับเออเดี๋ยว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 
พ่อบังล้างหน้าให้พ่อเฒ่าไหม
นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนอยู่ในประเทศไทยขอบคุณพี่น้องครูหมองครูบอล นะครับ เอ่อ เดี๋ยวก็ดูคลิปก่อนเดี๋ยวก่อนที่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออนะครับ ที่ให้นะครับเกียรติของมาเมืองในเพจผมในช่องครับช่อง YouTube นะครับฝากนะครับฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับช่อง YouTube นะครับอ่า ช่องนะครับขณะนี้เปลี่ยนมาเป็นช่องนะครับ ร้อยเอ็ดบันเทิงนะครับร้อยเอ็ดบันเทิงนะครับร้อยเอ็ดบันเทิงนะครับ เปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับอ้าว เอกสมชาติลักษณะเพื่อเก่าหนังสือผม ขอบคุณพี่น้องกุมองกุบอลขอบคุณทุกกำลังใจครับผม อยู่ดีไม่แห้งครับหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย นะครับหายเสนียดจันไรนะครับ ร่ำรวยเจริญเจริญทุกผู้ทุกคน นะครับอยู่กับน้องมะปรางอยู่กับหลาน นะครับ หมากแชวครับหมากแชว อ่านะครับ
หมากแชวจริงๆเหรอ
ครับอยู่ดีไม่แห้ง อย่าลืมนะครับ
เขาเท่าเรียกหมากแชวเหรอเนี่ย
นะครับครับกำลังใจไม่ใช่ยาแต่มีค่ามหาศาล
เขาเท่าพูดมั่วแล้วอ่ะ
ครับเอาสิเอาสิสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับอยู่กับหลานเนาะครับเพียรเดียวถึงเนี่ยบ่ว่ากันนะครับไม่ถือโทษโกรธเคืองกันเนาะสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ